การศึกษาต้องไม่หยุดนิ่งแม้ในช่วงเวลาที่เศร้าสลด นี่คือข้อความสำคัญที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องการให้ทุกคนเข้าใจหลังจากที่หนังสือด่วนที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการสูญเสียพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงออกมาโดยขอให้หน่วยงานในสังกัดงดจัดกิจกรรมที่มีลักษณะรื่นเริงเป็นเวลา1 ปีแต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คงเข้าใจผิด เพราะนางนฤมลได้ชี้แจงชัดเจนว่าการงดจัดกิจกรรมรื่นเริงไม่ได้หมายความว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของนักเรียนจะถูกห้ามตัวอย่างเช่นกีฬาสีการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีหรือกิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆภายในโรงเรียนยังคงสามารถดำเนินการได้ตามปกติเพราะเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาดไปกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ปิดกั้นการแสดงออกของนักเรียนแต่เพียงแค่ขอให้งดกิจกรรมที่เป็นลักษณะบันเทิงหรืองานสังสรรค์ ที่ไม่จำเป็นเช่นงานสังสรรค์ศิษย์เก่าหรืองานแสดงความยินดีรับส่งนางนฤมล ยังได้กำชับให้สถานศึกษาทั่วประเทศ สื่อสารให้เข้าใจข้อบังคับนี้อย่างชัดเจนเพื่อป้องกันความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและนี่คือคำถามที่น่าสนใจคุณคิดว่าการงดกิจกรรมรื่นเริงเป็นเวลา1 ปีนี้จะส่งผลต่อการเรียนการสอนและกิจกรรมของนักเรียนอย่างไรขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นในการเขียนความนี้